ถ่วงเวลาไว้จนกว่าฉันจะใช้วิชาสำเร็จโจมตีไว้อย่าประมาทเด็ดขาด
ครับผม
คาถาอัญเชิญจงออกมา ราชาวานอนเอ็นมา จงยืดออก
สมกับเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 4 ที่ทำให้ฉันบาดเจ็บได้ และแยกก้าวหางออกไปได้อีกด้วย
ฟังนะ เด็กๆอย่างพวกเธอน่ะอย่าเข้าใกล้เก้าหางเด็ดขาด
คาถาอัญเชิญ
นี่มัน
รุ่นสี่นี่นะ
มินาโตะ
ต้องรีบกางม่านพลังก่อน แต่จักระเราก็
ฉันน่ะยังไหวอยู่ ฉันจะรั้งก้าวหางเอาไว้แบบนี้จนกว่าจะตาย ที่ผ่านมา ต้องขอบคุณมากเลยนะ ฉันดีใจมากนะ ที่มีคุณ คอยรักถึงขนาดนี้ วันนี้เป็นวันเกิด ของลูกเรานี่นะ ที่สำคัญ ลองจินตนาการดู อนาคตที่ฉันยังมีชีวิตและเราอยู่ด้วยกัน3 คน นอกจากความสุขแล้ว ฉันนึกอย่างอื่นไม่ออกเลย
จักระที่เหลือน้อยนิดนี้ เอาไว้ใช้ให้เธอได้พบกับนารูโตะอีกครั้ง วิชาผนึกที่ฉันผู้ไม่ใช่ร่างสถิตจะทำได้คือปิดผนึกซากอสูร
แต่ว่าผู้ใช้วิชานั้นจะต้อง
อีกครึ่งหนึ่งของเก้าหางนั้น
ฉันว่าบางทีนะ แน่อาจจะเป็นคนในคำทำนายก็ได้
จะใช้ผนึก8ทิศ ไว้ที่ตัวนารูโตะ ฉันรู้ว่าเธอจะพูดอะไร แต่ว่า เรื่องปฏิรูปโลกที่อาจารย์เจระยะบอกเอาไว้ แล้วก็ เรื่องหายนะที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วยวันนี้มีสองอย่างที่ยืนยันได้แล้ว ชายสวมหน้ากากที่ทำร้ายเธอ เขาคือคนที่จะพาหายนะมาแน่ คนที่จะหยุดเขาได้ คือเด็กคนนี้ ปิดผนึกซากอสูร
ลูกชายของพวกเรา เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงไม่อยากให้นารูโตะมาแบกรับภาระหนักแบบนี้
การละทิ้งแคว้น ละทิ้งหมู่บ้าน มันก็เท่ากับการทิ้งลูกนั่นแหละ อีกอย่างครอบครัวของพวกเรา ก็เป็นนินจา นี่ไม่ได้ทำเพื่อแค่เธอหรอก แต่เราทำเพื่อนารูโตะนะ
ถ้ารุ่น3เกิดอะไรขึ้นครับ
น้อยแก่เจ้าโฮคังเงะรุ่นสี่
เป็นปิดผนึกสากอสูรแน่ๆใช้มันจริงๆเหรอ
แต่ว่าก้าวหางก็ยังหรือว่าผนึกได้ไม่หมด
นี่ยังคิดผนึกข้าอีกเหรอแถมยังไว้ที่เด็กทารกนั่น
ลูกอยู่ด้วยเหรอ
ช่วยไว้ทันครับ
น้อยพวกแก
คาถาอัญเชิญ เกโรโทระ ฉันจะฝากกุญแจผนึกไว้กับนาย คุชินะ เราคงอยู่ได้อีกไม่นาน ต้องรีบปิดผนึก8ทิศ มีอะไรอยากจะบอกกับนารูโตะก็บอกซะนะ
นารูโตะ อย่านอนดึก แล้วลูกก็ต้องสร้างมิตรไว้ด้วยนะ ต้องให้ความเคารพอาจารย์กับรุ่นพี่ที่โรงเรียนด้วยนะจ๊ะลูก ข้อห้ามก็คือเรื่องผู้หญิง แม่เองก็เป็นผู้หญิง ถึงลูกจะเริ่มสนใจผู้หญิงก็ตาม แต่ว่าอย่าไปหลงกลผู้หญิงไม่ดีล่ะ
ผนึก8ทิศ
ขอโทษนะ ที่ให้ลูกเป็นภาชนะของเก้าหาง พวกเราให้ลูกต้องรับภาระอันใหญ่หลวงไว้
ตอนนี้รู้แล้วล่ะ พ่อแม่ได้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยผมเอาไว้ ในตัวของผม มีความรักของพ่อแม่เข้ามาก่อนเจ้าก้าวหางซะอีกนี่
นารูโตะ ขอบคุณที่ทำให้แม่ได้เป็นแม่ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณมาก
แม่ฮะ จากนี้ไป ผมจะไม่เอาแต่กินราเมง จะกินผักเยอะๆแล้วนะ ส่วนเรื่องเรียนก็อย่างที่แม่คิดเอาไว้เลยละแน่นอนว่าผมน่ะไม่เศร้าเลยสักนิดเดียวตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียน ผมคือนินจาโคโนฮะอุซึบากินารุโตะ ความฝันคือสืบทอดชื่อของโฮคังเงะ เอาล่ะ
เฮ้อ
แล้วก้าวหางเป็นยังไง ควบคุมได้หรือยังฮะนารูโตะ
หมาโล่งอกจริงๆ
เป็นแบบนั้นเลยล่ะ
จงใจหรือไงพวกเธอจงใจแกล้งฉันใช่ไหมแค่นี้ทำไมฉันจะดูไม่ออกเล่าฮะ
สบายใจได้เลยหัวหน้ายาบาโตะ จากกราของเก้าหางน่ะผมเอาไว้อีกที่หนึ่งในตัวของผมแล้วล่ะ
โอ้โห
อะไร
แบบนั้น คิดจะปิดบังกันงั้นเหรอ
ทำไม
ไม่ใช่จักระ แต่มันออกจะอึมครึม เหมือนพวกจิตที่ร้ายกาจเลยล่ะนั่นไงอยู่นั่น
นี่แกไอ้ฉลามแห่งแสงอุตสาทำไมล่ะก็ตอนนั้นฉันบันคอไปแล้วนี่นะ
ตอนที่สู้ในก้อนน้ำผมได้ทำการเปลี่ยนตัวในน้ำเรียบร้อยแล้ว ที่โดนบันคอไปน่ะคือร่างแยกของ ฝากด้วยแล้วกัน ก็เล่นมีร่างสถิตตั้งสองคนแถมผู้ใช้คาถาไม้เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าผมน่ะเสียเปรียบ
เอ๊ะ เคลื่อนย้ายพริบตา
เฮ้อ ขา
อะไรนะตัวตนที่แท้จริงของเราจะออกมาจากน้ำตกอย่างนั้นเหรอ
คุณไกไม่ลองทำดูบ้างเหรอครับ
พูดบ้าบ้า
ที่จริงก็แค่กลัวที่จะรู้ความจริงของตัวเองมากกว่ามั้ง
ไม่มีปัญหาวับ
คือตัวที่ออกมาผมกลัวว่าจะไม่ใช่คนน่ะ <laughs>
บอกตามตรงนี่ไม่ใช่เวลามานั่งพูดว่าวัยรุ่นวัยรุ่นแล้ว ลุงแก่ๆฝืนสังขารไปจะตายเปล่าไง เฮ้ยนี่น่ะเหรอร่างที่แท้จริงของฉัน แมลงประหลาดฉันจะเรียกสติคืนมาเอง
คุณไก่
นั่นมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ
ลายเดินขาโชคเขาให้
ตอนที่ลืมตาขึ้นมามันดันออกมาจากน้ำตกความจริงพอดี
โอ้สภาพนี้ใช่เลยโอ้โห โอ้โหที่เรียกว่าปลาปักเป้า โอ้
นี่ปลาปลากระเป้าเหรอครับเอามากินคงอร่อยน่าดูเลยนะครับ
นี่ตั้งใจจะให้มันเลยเธอไปถึงไหนกันแน่เนี่ยฮะ
ไอ้หนังฉลาม
งั้นเหรองั้นเหรอถูกบังคับสินะคงจะเหนื่อยหน้าดูเลยละสินะนี่ <laughs> เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เล่นแรงๆแบบนี้ไม่ดีนะ มันกำลังสูบจักระได้อยู่ โอ้โห โอ้ โย โอ้
เฮ้ยสลาตันโคโนฮะโชเข้าให้เป็นไง
ฝืนจักระได้เพียงพอแล้วล่ะครับ
เฮ้ยน้ำมาไงโอ้ยโดนเสยโอ้ย ฉันจะหยุดเอาไว้เองประตู8ด่าน เวมงที่6เปิด เอาละ
นารูโตะกับยามาโตะอยู่หลังน้ำตกนี่ใช่ไหมครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยชิเฮ้ย ฝากด้วยล่ะ
นานๆจะเรียกออกมาทั้งทีเนี่ยบนฝา
ยืมหลังหน่อยนะ
ว้า โอ้ยเจ้าไก่มาเรียกฉันมาถีบส่งแล้วเนี่ย